นี่ค่ะ มะนาว ก็เป็น 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูก รุ่นที่2ของเขาค่ะ นี่ก็เกือบจะได้กินแล้วนะคะลูกนี้
ดีค่ะ
นี่นะคะ วันนี้เราก็มาที่สวนกันนะคะ ตอนนี้แม่จุ๋มนะนี่ค่ะ แม่จุ๋มเขากำลังจะทำอะไรแม่ทำอะไร
ตัดกิ่งนะ
ตัด
เล็กๆกิ่งเล็กๆๆๆตัดออกแบบหมด
แต่งกิ่งต้นทุเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งเล็กๆอย่างนี้เราต้องตัดออกนะคะ นี่ต้นทุเรียนนี้แม่ปลูกมากี่ปีนะ
เออฝาปลูกไปไม่รู้กี่ปี
ป้าปลูกมากี่ปีแล้วแม่ ประมาณได้ไหม2ได้ไหม
ปีกว่า
ปีกว่าได้นะคะ แม่บอกนี่ค่ะ ต้นสูงประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็สูงท่วมหัวแม่ไปแล้วนะคะ น่าจะประมาณ2 เมตรกว่าแล้วแม่เนาะ นี่ค่ะ พอตัดแล้วเดี๋ยวก็จะใช้ปูนแดงนะคะ มาป้ายที่รอยตัด แล้วก็ปีนี้มังคุดนี่เป็น2รุ่นแม่เนาะรุ่นแรกนี้ไม่ได้กินเลยนะคะ รุ่นแรกนี่คือเขาหล่นตามโคนต้นนะคะ หล่นหมดเลย แล้วนี่ก็เป็นรุ่นที่2แล้ว รุ่นที่2นี่น่าจะได้กินนะคะ รุ่นแรกเป็นไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วเขาก็หลบหลบอยู่ด้วยค่ะ มองไม่ค่อยเห็น พอเห็นอีกทีก็คือเขาหล่นหมดแล้ว เนี่ยค่ะ มีมังคุดทั้งหมด5ต้นนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ยังเขียวๆกันอยู่ค่ะ ก็รออีก สัก รอกี่อาทิตย์ได้ละแม่ กว่ามันจะสีม่วงเนี่ย ประมาณสักเดือนนะคะ เดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไงจุ๋มก็อยากจะมาเก็บมังคุดนะคะ เดี๋ยวเผื่อได้มาเก็บกัน นี่ก็เป็นเยอะอยู่นะคะ รอบที่2รุ่นที่2แต่ลูกเล็กค่ะ รุ่นแรกที่หล่นลงมานี่เห็นใต้โคนนะคะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลย แต่ว่านี่รุ่นที่2เล็กนิดเดียว <laughs> เล็กจิ๋ว แล้วก็ทุเรียนนะคะ เมื่อกี้ก็เก็บทุเรียนไปได้1ลูกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็ต้นทุเรียนเหมือนกัน อันนั้นยังเล็กๆอยู่นะคะ นี่ก็ทุเรียนนะคะ นี่ก็ทุเรียนยังเล็ก นี่ก็เช่นกันนะคะ เยอะแยะเลยทุเรียน ส่วนนี่ค่ะ ต้นที่ได้กินแล้วคือต้นนี้นะคะ เพิ่งได้กินปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ต้นนี้เราได้กินไปแล้ว1ลูกนะคะ เมื่อสักเดือนที่แล้วนะคะ1ลูกแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นที่2ของเขาค่ะ นี่ก็เกือบจะได้กินแล้วนะคะ ลูกนี้ แล้วก็อีกลูกหนึ่งคือลูกนี้นะคะ แล้วก็ลูกหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เขาเพิ่งหล่นไปนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ไง เนี่ยค่ะ อีกลูกหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ที่เก็บไป เพราะว่าเขาอยู่สูงนะคะป๋าก็เลยทำไม้เนี่ยค่ะ ไปรับเขาเอาไว้ แล้วก็หล่นมาแล้วเมื่อเช้านะคะ นี่ นี่ค่ะ สูงเลย เป็นต้นลองกองนะคะ ฝั่งนี้เป็นลองกอง แต่ว่าเขาไม่ค่อยติดลูกเลยนะคะ ลองกอง นี่จะให้เพื่อนๆดูต้นทุเรียนต้นนี้ นี่ค่ะ มีทั้งหมดกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูก นู่นดู สูงมากเลย ทุกปีนะคะ เป็นแค่ 2-3 ลูกนะคะ แม่บอกแต่ปีนี้เป็นตั้ง10 ลูกนะ เขาอยู่แบบแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรมาบังร่มเขานะคะ เขาจะไม่แตกกิ่งก้านค่ะ ก็อย่างดูต้นนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะเขามีต้น เมื่อก่อนจะมีต้นมะพร้าวนะคะ อยู่ใกล้กับเขามาก แต่ว่าตอนนี้ตัดไปแล้วนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่ยื่นแขนออกไปเลยเห็นไหม ยื่นมาแค่อันนี้ ก็เลยเป็นลูกแค่อันนี้นะคะ แล้วเขาก็จะอยู่แบบประหลาดเห็นไหมคะ สูงตรงขึ้นไปอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่แตกเลย ไม่แตกแขนออกมาเลย เนี่ยค่ะ เวลาปลูกทุเรียนนะคะ เราจะให้เขาแบบมีอะไรมาอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยไม่ได้เลยนะคะแล้วป่าก็ปลูกมะพร้าวอีกแล้ว ป่าปลูกมะพร้าวเพิ่มอีกแล้วนะคะ แล้วอันนี้เป็นมะนาว มะนาว ที่ไม่มีลูก <laughs> อันนี้มะนาวไม่มีลูกเลย นี่มีลูกอยู่ตรงนี้ค่ะ มะนาว ก็เป็นดกอยู่เหมือนกันค่ะ นี่ดู ไม่ต้องซื้อมะนาวกินค่ะ นี่โอ้เป็นดกอยู่นะ แม่มะนาวเป็นดกเหมือนกันนะนี่ดู เยอะเลย เยอะเลย แต่ดูต้นเขาก็ไม่ได้ว่าดูสวยอะไรนะคะ ต้นเขาดูใบจะโปร่งๆนะ <laughs> ใบร่วงๆ แต่ว่าเป็นลูกเยอะแยะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ มะนาว นั่น และก็นั่นค่ะ เห็นไหม นี่ดูมะนาว เยอะแยะ ไม่ต้องซื้อมะนาวกินอีกแล้ว นี่ค่ะ มะนาว ต้นนี้ต้นอะไรแล้วแม่นี่ ต้นสูงๆนี่ ต้นอะไรนะ นี่ แม่ลืมชื่อ ดอกประดู่ ต้นประดู่ต้นประดู่ แล้วมันเคยมีดอกไหมแม่ เหรอ ก่อนฝนตกจะมีดอกสีเหลืองจุ๋มก็ไม่เคยเห็นนะคะ จำไม่ได้แล้วจุ๋มว่าเคยเห็นไหม อ๋อสังเกตได้นะคะตอนฝนจะตกนี่ดู ดอกประดู่บานแล้วต้นนี้อะแม่นี่ต้นนี้อะไร มะขามป้อมแต่ไม่เคยมีลูกใช่ไหมแม่ นี่มะขามป้อมของเราค่ะ ไม่มีลูกเลยดูเก้งก้างมาก แม่ก็ทาปูนแดงแล้ว ทาปูนแดงนี่ ทาปูนแดงหมดแล้วเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะเวลาเราตัดแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ย ต้องทาปูนแดงด้วย โอเคค่ะงั้นคลิปนี้นะคะจุ๋มก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่สวนจุ๋มนะคะดูต้นผลไม้เล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ งั้นก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ